สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พิมรี่พายทำหน้าใหม่ เห็นกันหรือยัง พิมรี่พายทำหน้าใหม่ ฟิลลูกคุณหนู แถมคล้ายกำลังมีความรัก เห็นกันหรือยัง พิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์คนดังในโลกโซเชียล ทำหน้าใหม่ใช้ไรกว่าเดิม จนลูกค้ายังทักหน้าหวานเหมือนลูกคุณหนู หากใครที่เป็นลูกค้าตัวยงของพิมรดาพร เบญจวัฒนพัฒน์หรือพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์คนดังในโลกโซเชียล จะสังเกตเห็นได้ว่า สองสาม วันมานี้ ใบหน้าของสาวพิมรี่พาย ดูเขียวๆช้ำๆ คล้ายคนที่เพิ่งไปทำอะไรกับใบหน้ามา ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับเองในไลฟ์สดขณะขายของว่าเพิ่งไปร้อยไหมมาทำให้หลายคนถึงบางอ้อว่าทำไมหน้าตาของเธอจึงเป็นรอยจุดๆเขียวช้ำ และล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เหมือนว่าน่าจะเข้าที่แล้ว เพราะแม้กระทั่งคนเขียนเองยังรู้สึกได้ และเมื่อไปอ่านคอมเมนต์ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าพิมรี่พายเปลี่ยนไปมาก โดยส่วนใหญ่พูดไปในทิศทางเดียวกันว่า หน้าของพิมรี่พายดูละมุนขึ้น และสวยขึ้นกว่าเดิมมาก อีกทั้งยังมีลูกค้าที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า หน้าตาตอนนี้เหมือนลูกคุณหนูเลย อีกทั้งท่าทางกริยา เธอยังเปลี่ยนไปตามใบหน้าของเธออีกด้วย จนคนทักว่าทำไมวันนี้ถึงดูเบาๆ ไม่เกรี้ยวกราดตามสไตล์พิมรี่พายเหมือนปกติ แถมยังดูเขินๆ จนลูกค้าเข้ามาคอมเมนต์จับผิดว่า หรือกำลังมีความรัก มีแฟนแล้วหรือเปล่า ซึ่งเธอได้อ่านพอดี พร้อมพูดว่า ไม่มีไม่มี นัดเย็นไม่มี พร้อมบอกอีกว่าวันรุ่งขึ้น สาม พฤศจิกายน สองห้าหกห้า หรือวันนี้ต้องมาขึ้นคอนเสิร์ตรังสิตเฟส ก็เลยต้องเก็บเสียงเอาไว้ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง คงต้องจับผิด เฮ้ย ติดตามกันต่อไปค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ